ຄອບຄົວອັກຄະໄຊ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບພໍ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າ ຄຳມູນ ອັກຄະໄຊ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມ ເພີ່ມເຕີມຄືຊິມາຕິດຕາມເບິ່ງຜັກບົ່ວທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າລົງໄປຄລິບກ່ອນນະເນາະ ວ່າຜັກບົ່ວມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ໄປຕິດຕາມນຳກັນ ຂອງນາງສົມພານເດ້. ພຸ້ນ ສອງຜົວເມຍຢູ່ຕູບພຸ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປທັກທາຍກ່ອນຈັກໜ້ອຍ ຈັ່ງຍ່າງລົງມາຫາສວນຜັກ. ກຳລັງອະນາໄມຕູບ <laughs> ຄົນບໍ່ມີເວລາອະນາໄມຕູບ ພາກັນຂຶ້ນມາແຕ່ສວນຕິບໍ? ນະ ເອົາ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມນີ້
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນເດີ
FC ເຈົ້າໃດ
ເຈົ້າ ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ມື້ນີ້ມາຊ່ວຍກາຍລົງໄປຫາຕາໜ້ອຍເດ້ ຖ່າຍຄລິບຕາໜ້ອຍ ໄປເບິ່ງຜັກບົ່ວ ໄປ
ໄປ ໄປ ໄປເບິ່ງຜັກບົ່ວ ເຮົາກໍຫາກັນຍ່າງມາກິນນ້ຳ ຫາແປ້ງນັ້ນ
ເມື່ອຍແຮງວະ ຕິດຕາມຜັກບົ່ວມື້ນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ລົງໄປຄລິບກ່ອນໆນະ ວ່າມັນປົ່ງແລ້ວບໍ່ ຫຼືບໍ່ປົ່ງ.
ສີ່ມື້
ສີ່ມື້ຫວາ? ວັນທິດເຮີ້ຍ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນວັນທິດ ທີ່ວ່າວັນທິດ ເອົາມາວັນພະຫັດ
ມື້ນັ້ນກໍລົງໄປ
ວັນພະຫັດ ວັນພະຫັດ ຜ່ານວັນພະຫັດ <laughs> ລົງມື້ລົງເວັນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ໂອ້ ຜັກຫົມໝົດແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງແຕ່ໜານນ້ອຍ ໜານງາມໆນະໝົດແລ້ວນີ້ ງາມສຸດໆນະ ຜູ້ໃດກໍວ່າ ໂອ້ ງາມແທ້ ງາມແທ້ຢູ່.
ແມ່ນວ່າ
ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້ໂທ້ ງາມແທ້.
ແລ້ວຄົນເບິດລະເດ້ ມື້ຈະມາ
ເທີເບິ່ງນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນບໍ່ພຸ້ນນະ ງາມອີ່ຫຼີ ນີ້ນະ ໂຕ ມື້ນັ້ນຫັ້ນມີແຕ່ໜານດຽວນີ້ເນາະ ໜານດຽວນີ້ ອັນນີ້ລົງໃໝ່ເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ສາມໜານນີ້ພ້ອມກັນເລີຍແມ່ນບໍ່?
ສີ່ມື້ສາມພ້ອມກັນ
ນີ້
ສີ່ມື້ ໂຕນີ້ກໍຫ້າມື້
ນີ້ສີ່ມື້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໜານຫັ້ນແມ່ນຫ້າມື້ ເບິ່ງ ອອກງາມແທ້ງາມວ່າເນາະ.
ໂຕນີ້ມັນຫອມ ມັນແຫ້ງເດ້.
ໂອ້ໂທ້ ຊິໄດ້ຫຼາຍໆຢູ່ຈັກເດີນີ້ເດີ ຊິໄດ້ຈັກລ້ານພຸ້ນນີ້ນະ.
ບໍ່ ຊິເອົາແນວ
ເອົາແນວຫວາ?
ເອົາໄວ້ແນວເບິດສີ່ໜານ
ຫວາ? ເຮັດເປັນຕົ້ນທຶນເລີຍເນາະ
ຕົ້ນທຶນເດ້.
ອ້າວ เป็นยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> อันนี้เกียมตัวนี้สีเห็ดยังบ้าน ตัวนี้สีหวานประคมท่านผู้ชม
หวานผักหอม สิหวานผักหอมหวานมันนี่ก็แล้วล่ะ เฮ็ดมานี่แล้ว ตอนบ่าย นี่ก็ได้แล้วตอน
วะเห็ดมือนี้เลยวะ แล้วมือนี้เลยเนาะ อันนี้กำลังเกียมสีลงผักโฮมได้ท่านผู้ชมตัวนี้ หานี่นะเบิ่งความใหญ่ของนาน อีพออีเมนาน
ละแมต ปลาย
พี่ลึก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  แต่ว่าดินนี่มันผุยดีเนาะ
เออ มันอันนั้นเด้
มันเหนียวติดตีนติดมือเถอะได้ เบิ่ง
อันนี้มันยังไข่นี่นะบ่เหนียวบ่ได้นี่ได้เจาะได้จี้ออก ขั้นผลนินยี่ๆก็เฮ็ดง่ายขั้นพอดีเสะเอือนน้อยหนึงแล้วมันยากเฮ็ดบ่ได้ มันเหนียวมันลิ้นจิ้มเงิม
ว่า เออเหนียวตุ้ยๆเห็นบ่ เออ มีเสียงล่ำเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เมื่อแล้ว
ยาที่เอาอันเพลงอันนั้นใส่เอา เมื่อนะเฮาก็ยังได้เอาเพลงอันนั้นทมใส่
คือว่ายายหมอนหันมือพาเอาน้ำลูกคนนั้นหัวหน้าไป อันเอาไอ้ไข่ไปหาหมอก็ เป็นไข่ ไข่ลูกสาวเพิ่น
มันเป็นหยัง ไข่เป็นไข่ โอ้ ส่วนถ้าแป้งอยู่พูนท่านผู้ชม ผู้แหละมองเสียงบึมบึม
จะว่าพ่อมันใช่ ว่าได้ยายหมอน ยายหมอนคนเมื่อแล้ว แต่ว่าอัน มาหาสวนได้ก็มีเสียงร้องเสียงรำชาวหัวชาวสวน มี ความสุขเปิดเพลงให้พัก
ฮะยามัน บ่ฮู้ ขมวนเด้เนาะ เฮ็ดเวียกอยู่บ่มีเสียงเพลงเสียงหยังก็บ่ม่วนก็เมื่อยแหล้วเนาะ เมื่อยอ้อยส้อยนะ กลายมา
บ่ว่าแหล้ว
เฮา นี่พอดบ่ได้มักได้ มักอยู่เงียบๆเฮ็ดเวียกเนี่ย เมื่อยอยู่กับเวียก แต่ผัวข่อยมันมักม่วนโพด
หัน วะ แต่ผัวเจ้าติ ผัวเจ้าอันติ
ผัวข่อยมักม่วนผัวข่อยน่ะ คันมักม่วนก็มักเพลงรุ่นล่าสุดพุละ ก็ ซ้ำใดก็บ่ว่าแต่ข่าวที่ใดก็ยังได้ฟัง ผัวพาพังก็พังเอา หมู่ม่วนก็อดเอาเด้อว่าสิรู้แหละ
เออ เออวัยรุ่นเพิ่นบ่ อืม <laughs>
มีแต่เพลงเก่าๆดอกเพิ่นฟังขนาดคนผู้เก่า คนแต่สมัยสิได้ละบ่จักละ คนเฒ่า
รุ่นอาวุโสบ่
รุ่นอาวุโสพุ่นละ
เออรุ่นอาวุโสท่านผู้ชมผัวเพิ่นน่ะ ฟังเพลงดาวบันดอนพุ่น
ดาวบันดอนสถิตดอกเสลอก็ มีนะ ดาว บันดอนพุ่นละ
เออ รุ่นดาวบันดอนเพิ่นได้ท่านผู้ชม เออเพิ่นกำลังเว้าเรื่องผัวเพิ่นผัวเพิ่นมักฟังเพลงรุ่น เก่าๆ
มันมาฟังเพลง พวกข่อยเพิ่น ลาด
คนวัยรุ่นซื่อๆหากฟังเพลงเก่าเนาะ <laughs> มื้อนี้แม่นสิเฮ็ดให้แล้วหมดสี่นานนี่ได้ท่านผู้ชมเบิ่งไหม นางสมภารนะ บ่แม่นธรรมดา พี่ลึก เฮ็ดผู้เดียวบ่
แล้วก็ได้ลงมือ เที่ยวนี่ละ แล้วก็ไปไทย นะ
โอ้ ผู้นั้นเฮ็ดหยังไผสวนหลุมวะ
ขายของเอ๊ะนี่ ของเฮายังบ่ทันได้ไทยสิใส่อัน นี้ก็
วะ โอ้งามผักอัน ผักบัวมันออกอยู่ได้เฮ้ย แต่ว่าออกงามมาแถวว่ะ ມັນງາມພິລຶກເລີຍ. ຕາຍ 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 ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງຊ່ອຍກັນ. ຍັງວ່າອອກງາມ ເອົາກະດອກກະເດຍນີ້. ອັນນັ້ນແຖວຫາກະຊື່ <laughs> ສ່ຳວ່າເອົາໄມ້ເມັດແທກ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງແມ່ນາງສົມພານເຮັດນະ ເບິ່ງແມ່ ຕາຍ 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 ງາມກະງາມອີກ. ດຽວເອົາອັນຂີ້ໄກ່ໃສ່ແລ້ວບໍ່ນີ້ພານ? ເອົາຂີ້ໄກ່ໃສ່ແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່? ຫາກະເອົາແຕ່ແກ່ປົກນີ້ຊື່ໆ. ຕາຍ ຕາຍ ເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຫຍັງເດີນີ້ເດີ ເບິ່ງນຳກັນນີ້ນະ ປອດສານພິດແທ້ໆເດີ ສວນເຂົາເຈົ້ານະ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຫຍັງ ມີແຕ່ວ່າເອົາລົງດິນແລ້ວ ແຫຼະແມ່ນເອົາແກ່ປົກຊື່ໆ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຝຸ່ນ. ອີກຈັກມື້ຈັ່ງໃສ່ຝຸ່ນນີ້?
3-4 ມື້ທາງໜ້າໃຫ້ມັນຂຶ້ນ
ຫວາ? ໃຫ້ມັນວິດໝົດແລ້ວຈັ່ງໃສ່ບາດດຽວເນາະ. ໃສ່ກໍໃສ່ຝຸ່ນຂີ້ໄກ່ໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຝຸ່ນຄອກຂີ້ງົວ. ອັນນັ້ນລາວກໍກຳລັງກຽມຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ ເອົາຢູ່ນີ້ແຫຼະ ໝົດມື້ນີ້ແຫຼະ. ກີ້ນີ້ເພິ່ນຫາກະພັກຂຶ້ນໄປກິນນ້ຳ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຂ້າພະເຈົ້າຊວນລົງມາ <laughs> ຫາກະກິນນ້ຳ ບໍ່ທັນໄດ້ເຊົາຮອດເມື່ອຍຊ້ຳ ລົງມາ ຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງວ່າຂັ້ນຕອນຂອງການເຮັດສວນຂອງນາງສົມພານນັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນທຳມະດາໃດ໋ ກວ່າຊິໄດ້ຜັກໄປຂາຍເນາະ ຕ້ອງໄດ້ອົດທົນສຸດ.
ລາຄາກໍມີກຳລັງໃຈ. ຜັກຖືກກໍຢາກພໍໄປຫັ້ນລະ.
<laughs> ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ມີແນວເຮັດກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດແມ່ນບໍ່?
ມີແນວເຮັດກໍໄດ້ຈຳເປັນ ເພາະວ່າເຮົານີ້ມັນອາຊີບຊາວຮົ້ວຊາວສວນເດ້ ຊາວໄຮ່ຊາວນາເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມາປີນີ້ນີ້ໄຮ່ນາຕາຕົ້ມກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ມີແຕ່ອາໄສກິນນຳສວນນີ້ລະ.
ຟັງເອົາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຟັງເອົາເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແກ່ນາງສົມພານແດ່ ກັບຄອບຄົວ.
ແຕ່ວ່າເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນ ເຮົາມີອາຊີບເຮັດສວນເດ້. ເຮົາບໍ່ມີເງິນດຳຄຳເດືອນກິນ. ອາໄສຂາຍຜັກຂາຍໝີ່ ຖ້າວ່າ
ກໍໄດ້ດີ ຮອດຜູ້ມີເງິນເດືອນພຸ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ ແຕ່ໂຕກໍດີ.
ຖ້າວ່າຜັກແພງກະພໍເຫຼືອມືເຫຼືອຕີນໃຊ້ໜີ້ຄ່າຂີ້ໄກ່ຂີ້ການີ້ລະ.
<laughs> ເວົ້າໄປແຕ່ອີ່ຕົນ
ນີ້ລະບໍ່ລຸງເອີຍ
ເປັນຕາອີ່ຕົນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງແດ່.
ແຕ່ຫັ້ນ ເອົາຂີ້ໄກ່ອີ່ມ່ວນລົງຫັ້ນ 20 ເປົາຫັ້ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈ່າຍເງິນເຂົາ.
ຫວາ? 20 ເປົາເທົ່າໃດລະບັດນີ້?
20 ເປົາໜຶ່ງ 13
13
10 ປາຍຫວາ?
ກໍ 260,000 ແຫຼະ.
260,000
10 ໜຶ່ງກໍ 130,000 ເດ້ເຮີ້ຍ 10 ໜຶ່ງກໍ 130,000 ເພາະວ່າ 13 ເດ້. 260,000 ຂາຍຜັກອອກແລ້ວກໍຈັ່ງໃຫ້ເນາະ.
ໃຫ້ ຖ້າສົມມຸດວ່າຊິຈ່າຍສົດນີ້ກໍຄືວ່າ
ພຸ້ນທາງນັ້ນຊິໄປອັນໄຖສວນແລ້ວໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ລ້າໄດ໋ພຸ້ນ ຜົວເພິ່ນນະ ໄປໄຖສວນໄດ໋ ເມຍເພິ່ນກໍເອົາຢູ່ນີ້ແຫຼະ ບຸກຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຄືຊິວ່າເຮັດແລ້ວຕອນເຊົ້ານີ້ບໍ່ຈັກນີ້ນະ ເບິ່ງນີ້.
ເຈົ້າກໍບໍ່ລົງມາເນາະ ຫຼານຊາຍເຈົ້າຖົມຂຸມຖົມອັນນັ້ນໃສ່
ວ່າໄດ້ຝົນຕົກເຮີ້ຍ. ເຮົາເຮັດອັນນັ້ນ ເຮົາຂຸດອັນຮ່ອງນ້ຳ ເຮັດໂຄກໜອງນາຢູ່ສວນຫັ້ນນະ. ພາເດັກນ້ອຍເຮັດ.
ອອກຂີ້ແບ້ຂີ້ໄກ່ເມື່ອວານນີ້.
ຫວາ ເຮັດປຸຍໝັກ.
ຂີ້ແກບ ມີຂີ້ແບ້ ກັນພວກໃສ່ອ່າງຫັ້ນ ແລ້ວກໍຈະເອົາເບຍລົງ ກໍຈະເອົາດິນອັນນີ້ເຮົາຖົມ.
ປະສົມກັນ ໂຕເພິ່ນຊື້ມາໃໝ່ຫັ້ນບໍ?
ຊື້ມາໃໝ່. ກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວນີ້ນະ ຍັງທາງໜ້າຫັ້ນແຖວໜຶ່ງຫັ້ນ ໄດ້ໂທມາມື້ວານນີ້. ເຈົ້າຂອງຮົ້ວເຈົ້າຂອງສວນເພິ່ນກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍອີ່ຕົນຊາດຢູ່.
<laughs> ໂຢ
ເອົາໝາກນອກໝາກນາວມາເຮັດ
ຈັກເຮັດສຳມະປີເນາະ.
ແບ່ງເບົາພາລະເວລາທີ່ມັນຊ່ວງບໍ່ທັນ ມັນມີຂາຍກໍເພິ່ນວ່າກໍໃຫ້ຂາຍ ເພິ່ນວ່າ ກໍດີໃຈຢູ່
ເຂົາມີກຳລັງໃຈ.
ແລ້ວເພິ່ນກໍເອົາອອກມາອີກ ຍັງບໍ່ແລ້ວ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍໃສ່ຜັກໃສ່ໝີ່ໄປນີ້ລະ ມີຄ້ຳມີຂາຍກໍມີຊື້ມີຈ່າຍໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າໄປຮ່ຳໂຮງຮຽນ.
ເອົາ ຊ່ວຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແກ່ນາງສົມພານ ທ່ານຜູ້ຊົມ ມີ FC ເບິ່ງຫຼາຍໆ ພໍມີນາງສົມພານ ພໍມີກຳລັງໃຈໃນການເຮັດສວນເນາະ ເຮັດການກະເສດ ພໍມີກຳລັງໃຈແດ່ ກະຊິໄດ້ຂອບໃຈ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ແກ່ນາງສົມພານໃນການເຮັດສວນເນາະ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ ບໍ່ວ່າ
ໄດ້ຄ້ຳໄດ້ຂາຍກໍດົນມືຢູ່.
ບໍ່ວ່າ
ມີຂາຍກໍແບ່ງເບົາພາລະໄປມື້ໜຶ່ງສອງມື້ນີ້ລະ.
<laughs> ສົ່ງລູກໄປໂຮງຮຽນ. <laughs>
ຈະມື້ລະແສນ ມື້ລະຊາວ ລະຊາວ
ວ່າ 10 ມື້ກໍ 100,000 ເນາະ. ວ່າ ຄັນອັນມອນເມືອແລ້ວມັນເປີດໂລດບໍ່? ມອນບໍ່ມັກວ່າ ກຳລັງເວົ້ານາງມອນ ທ່ານຜູ້ຊົມ <laughs> ຫຼານຊາຍເພິ່ນເປີດເພງ ທ່ານຜູ້ຊົມ ອົດສາຟັງໄປນຳກັນ. ກະຂໍອະນຸຍາດນຳເຈົ້າຂອງສຽງເພງເດີ ຖ້າມັນມີສຽງເພງເຂົ້າກໍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂ້າພະເຈົ້າມີເພງຮອງຮັບຢູ່ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ຄືການຕິດຕາມອັນຜັກບົວຂອງນາງສົມພານ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ລົງໄປໃນຄລິບກ່ອນໆຫັ້ນ ເຫັນແລ້ວບໍ່ພານ? ໄດ້ເບິ່ງແລ້ວຫວາ ຄລິບໂຕນັ້ນ? ອ້າວ ຍັງເບິ່ງ ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍມາຕິດຕາມ ມາຕິດ ບໍ່ມີເວລາ ບໍ່ມີເວລາໄດ້ເບິ່ງເນາະ.
ບໍ່ມີເວລາໄດ້ເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມແຫຼະ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຕິດຕາມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຊ່ວຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແກ່ນາງສົມພານໃນການເຮັດສວນ. ເອົາ ບາຍບາຍ ສົມພານ.
ບາຍບາຍເດີ ຜູ້ໃດຕິດຕາມຕິດຊົມກໍເບິ່ງໃຫ້ແດ່ໄດ້ ໃຈໃຫ້ສາວຫົວສາວສວນ
<laughs> ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່. ໂອເຄ ໄປກ່ອນ.